คู่ชกจองผ้าป่าท้าชิงบัลลังก์โจนาธาน แฮ็กเกอร์ตี ในปฏิทินปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ ถือเป็นปีทองของโจนาธาน แฮ็กเกอร์ตี สุดยอดนักชกจากสหราชอาณาจักร ที่คว้าเข็มขัดแชมป์โลกได้ถึง สอง เส้น ทั้งมวยไทยและคิก บ็อกซิ่ง ถือเป็นการประกาศศักดาให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่าเขานั้นคือของจริง เจ้าของฉายา The General เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างยอดเยี่ยม หลังได้รับโอกาสชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ก่อนที่จะปราบราชันฆ่าไม่ตาย อย่างน้องโอฮาม่ามวยไทย ในการชนะน็อกยกที่หนึ่ง ได้เข็มขัดเส้นแรกมาอยู่บนบ่า หลังจากนั้นครับช่วงปลายปี เขาได้รับโอกาสท้าชิงบัลลังก์แชมป์โลกคิก บ็อกซิ่งรุ่นเดียวกัน ก่อนเอาชนะน็อกยอดนักสู้จากบราซิล อย่างฟาบริซิโอ อันดราเด ในยกที่สอง คว้าเข็มขัดมาพาดบ่าได้อีกเส้น เข้าสู่ปฏิทินปี สองพันยี่สิบสี่ หลายคนอยากจะรู้ว่าคู่ชกที่จะมาท้าชิงบัลลังก์ของแฮกเกอร์ตี้จะมีใครบ้าง ล่าสุด ONE Championship ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า ไฟต์แรกของปีนี้กำปั้นจากสหราชอาณาจักรจะต้องขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับเฟลิเป้โลโบ นักชกชาวบราซิเลียน ผู้ท้าชิงอันดับที่สองของรุ่นในศึก ONE Fight Night สิบเก้า วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่เวทีมวยลุมพินีคาดกันว่าถ้าหากเจ้าตัวสามารถป้องกันแชมป์ได้ในครั้งนี้ คู่ชกรายต่อไปของแฮกเกอร์ตี้อาจจะเป็นนิโก้คาเรโลกำปั้นชาวสกอตที่เพิ่งปราบน้องโอฮาม่ามวยไทยเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งเปรียบเสมือนการทำศึกสายเลือดบริติชระหว่างอังกฤษกับสกอตแลนด์ และหากเป็นไปได้ การชกไฟต์นี้อาจถูกนำไปจัดที่สังเวียนเวมบลีย์ประเทศอังกฤษตามความตั้งใจของชาตรีสิทธิยอดธงประธานวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้ ขณะเดียวกันครับนักชกไทยที่กำลังมาแรงในรุ่นแบนตัมเวทอย่างเสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า ที่เพิ่งประเดิมเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งในการเดบิวต์ ONE รายการใหญ่ไปหมาดๆก็กำลังไต่ ranking ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อท้าชิงบัลลังก์มวยไทยในรุ่นนี้เช่นกัน ไม่เพียงแต่เข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยเท่านั้นครับ เพราะว่าหลังจากนี้แฮกเกอร์ตี้ต้องเตรียมป้องกันตำแหน่งบัลลังก์คิก บ็อกซิ่งอีกหนึ่งเส้น ซึ่งหากมองใน ranking ของ ONE แล้วฟาบริซิโอ อันดราเดที่เพิ่งแพ้ไปยังคงเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งและอาจจะได้ rematch กันอีกครั้ง ขณะที่ฮิโรกิ อากิโมโตะ ranking อันดับสองของรุ่นจากญี่ปุ่น ยังไม่ชัวร์ว่าจะพร้อมรบในปีนี้หรือไม่ หรือหากโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้อยากจะหาความท้าทายใหม่โดยการขยับมาท้าชิงบัลลังก์ในรุ่นที่ใหญ่ขึ้น อย่างเฟเธอร์เวทเขาอาจจะต้องเจอกับขวากหนามที่แข็งแกร่งรออยู่ ทั้งตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน หรือแชมป์โลกคิก บ็อกซิ่งอย่างซิงกิส อัลลาซอฟ ซึ่งทางตะวันฉายก็เคยบอกไว้ว่าหากแฮกเกอร์ตี้อยากขยับรุ่นขึ้นมาชกกับเขา ก็พร้อมที่จะชกด้วยอย่างแน่นอน ขณะที่อีกหนึ่งไฟท์ที่น่าสนใจและมีความเป็นไปได้ ก็คือการขยับขึ้นมาชกในรุ่นที่ใหญ่ขึ้นของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจากรุ่นฟลายเวทมาท้าชิงบัลลังก์ในรุ่นแบนตัมเวทเพราะหากใครยังจำกันได้ ก่อนหน้านี้เจ้าของแชมป์โลกคิก บ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทชาวไทย ก็เคยประกาศท้าเอาไว้ว่าอยากเจอกับโจนาธาน แฮ็กเกอร์ตีใจจะขาดเช่นเดียวกัน สำหรับแฮ็กเกอร์ตีมีภารกิจแรกคือการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยกับเฟลิเป้โลโบจากบราซิลในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และหลังจากนี้ก็น่าสนใจว่าคู่ชกรายต่อไปของ The General จะเป็นใคร และเขาจะได้ขึ้นชกบนสังเวียนบ้านเกิดอย่างเวมบลีย์หรือไม่ แฟนหมัดมวยต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกัน